สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับไมซี่มณีแดงอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ชาแนล สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์เนาะจ้าเนาะ ไปทำงานแล้ว เบิ่งบรรยากาศรอบๆ บ้านไมซี่เนาะจ้าเนาะ ไมซี่สตาร์ทรถไว้พี่น้อง แดดดีอยู่ แต่ว่าเห็นบ่ แดดดีดี อากาศดีเนาะจ้าเนาะ แต่ว่ามันยังเป็นน้ำแข็งติดรถอยู่ตอนกลางคืน เอ้ย เบิ่งพี่น้องเห็นบ่จ้า โอ้ แดดก็สิส่องๆ เนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ อากาศดีจ้า แต่ว่ามันตอนกลางคืนมันยังมีน้ำแข็งติดรถอยู่นะจ๊ะเนาะ ไมซี่ก็สตาร์ทรถไว้ก่อนที่จะไปทำงาน อยู่ข้างถนนจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ข้างทางข้างบ้านไมซี่เนาะจ้ะเนาะ มันก็จะเป็นข้างถนน ได้ยินเสียงรถแน่ เพราะว่ามันเป็นเช้าวันจันทร์ พี่น้อง มื้อนี้ไมซี่สิมาเว้าพื้นแม่ย่า ไมซี่สิมาเว้าพื้นแม่ย่าก่อนที่จะไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มา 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 มาฟังไมซี่เว้าพื้นแม่ย่าพี่น้องจ๋า เว้าพื้นอีหยังเพิ่นติ แม่ย่าไมซี่คือเพิ่นก็ดีเนาะ เพิ่นดีจนเกินไป ดีมากนั่นแหละ มานี่ เพิ่นน่ะรู้จักประหยัดใช้เงิน บ่แม่นประหยัด บ่แม่นขี้ถี่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นน่ะรู้จักใช้เงิน คือเพิ่นจะบ่ เพิ่นก็คล้ายๆ ไมซี่ล่ะ คือจะไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้า ไม่ค่อยซื้อเครื่องประดับ ไม่ค่อยใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายน่ะนะ ก็ซื้อแต่เอาไว้เก็บซื้อกับข้าวกับน้ำอิหยังซี้ เพิ่นน่ะเก็บเงินเก่ง เอาไว้ให้ลูก มานี่ไมซี่น่ะ มาแม่นบ่ ไมซี่ก็ส่งเงินกลับไทย กลับไทยเนาะจ้ะเนาะ กลับบ้าน เพิ่นก็เลยว่า สูเป็นหยัง สูคือส่งแต่เงินกลับบ้านให้พ่อให้แม่สูแท้ เขาบ่เฮ็ดอิหยังบ่ ว่าซั่นเพิ่นว่า เขาบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดหยังบ่ เป็นหยังคือส่งแต่กลับบ้าน ให้พ่อให้แม่ให้อ้ายให้น้อง ซอยเหลืออ้ายน้องอยู่ตลอด ว่าซั่นเพิ่นว่า เอา ไมซี่อันนั้นกล้องแป๊บหนึ่ง ไมซี่ก็เลยอธิบายให้ฟังเนาะว่าบ้านเรามันบ่ค่อยมีงานมีการเฮ็ด เฮ็ดแค่เฮ็ดไร่ทำไร่ทำนา แล้วพ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว เงินเกษียณก็บ่มีคืออยู่พี้ อิหยังไมซี่ก็อธิบายให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เข้าใจ มานี่อีกเรื่องหนึ่ง เป็นหยังสูคือพากันกลับไทยดุแท้ ว่าซั่น <laughs> พี่น้องจ๊ะ เราน่ะอยากให้พวกไหมซีน่ะเก็บเงินใช้หนี้ คือหนี้ไหมซีกับแฟนน่ะเยอะแม่นบ่ เฮ็ดจั่งใดมันกันสินะ มันมืด มันอันแดดส่องเนาะพี่น้องเนาะ คือหนี้ไหมซีกับแฟนน่ะเยอะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า อยากให้ไหมซีกับแฟนน่ะเก็บเงินใช้หนี้อย่างเดียว จะไปไทยทำไมบ่อยทุกปี บางปีไหมซีก็ไปสองรอบแม่นบ่ <laughs> ฮู้บ่ ไหมซีเฮ็ดจั่งใดจัดการแม่ย่าน่ะ อ้าว นกมา นกมา เสียงนกเจี้ยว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  ไหมซีฮู้บ่ ไหมซีเฮ็ดจั่งใด ตอนไหมซีคลอดลูกคนที่สองเนาะ โอ้ นกมา ตอนไหมซีคลอดลูกคนที่สอง ลูกได้ 3 เดือนแม่นบ่ล่ะ ไหมซีพาลูกกลับบ้าน 2 เดือนพี่น้อง ไหมซีพาลูกกลับบ้านนะ 2 เดือน อันที่ว่ากลับไทยบ่อยจั่งซี้ ไหมซีก็บ่เว้า บ่อธิบายอิหยังให้เพิ่นฟังดอก ไหมซีก็เลยพาลูกอะกลับบ้าน 2 เดือน เพิ่นก็เลยว่า สู ว่าซั่น ปานใดสูสิพาหลานกูมา กูคิดฮอดหลานกูแล้ว <laughs> เอ้า เป็นจั่งใดแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ อันย่าไหมซีอะ <laughs> รู้ผลบ่ ไหมซีก็เลยบ่ปาก ตั้งแต่นั้นมา เพิ่นก็บ่ว่าจักเทื่อว่าไหมซีทำไมถึงพาลูก หรือว่าพวกไหมซีทำไมถึงกลับบ้านบ่อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ย วิธีจัดการอันแม่ย่าไหมซี <laughs> โอเค เดี๋ยวอัน เพราะว่าเราน่ะดี แล้วอีกอย่างคือจัดการจั่งใด เอาเว้าเทื่อเดียวให้มันจบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไหมซีน่ะ สั่งห้ามแม่ย่าเข้าบ้านพี่น้อง <laughs> ฮู้บ่ ฮู้บ่ว่าเป็นหยังก่อนสั่งห้ามเพิ่นเข้าบ้านติ คือไหมซีทำงานแม่นบ่ล่ะ คืองานประจำ ทำงานประจำ ทำงานประจำเยอะ ทำงานงานประจำด้วย แล้วก็งานฟาร์มด้วย แม่นบ่ล่ะ คือไหมซีเว้าให้ฟังแหละ งานประจำ งานฟาร์ม แล้วงานที่บ้านกับลูกกับผัว กับข้าวกับน้ำอิหยังจั่งซี้น่ะ แล้วไหมซีจะ งานบ้านไหมซีจะนานๆ ไหมซีถึงจะทำทีหนึ่ง ถ้วยบวงส้วงชามอิหยังไหมซีก็สิแช่ไว้ เสื้อผ้าไหมซีก็สิกองไว้จั่งซี้ เพิ่นเห็นนะพี่น้อง แล้วคนแก่เกษียณงานแม่นบ่ คนแก่ เพิ่นว่าง เพิ่นน่ะมาเก็บเสื้อเก็บผ้าให้ไมซี่พี่น้อง แบบกางกงนงกางเกงใน เสื้อนงเสื้อใน อิหยังของเฮา ของใช้ส่วนตัวของเราใช่ไหม เราก็เก็บพับเมี้ยนให้พี่น้องจ๋า แล้วแบบ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง คือเราก็มาเก็บมาพับของใช้ส่วนตัวของเรา แบบไผสิอยากให้เฮ็ดแม่นบ่ ลูกน่ะ ไม่มีใครอยากให้พ่อให้แม่ทำสิ่งแบบนี้ให้ดอก บ่ว่าแต่พ่อแม่ดอก บ่อยากให้ไผเฮ็ดให้ของส่วนตัวของเราแม่นบ่ แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ถือ เพิ่นแบบ เพิ่นอยากเก็บอยากซอยจั่งซี้ ลูกไมซี่ว่า แม่ ถ้าเจ้าสิเข้ามาบ้านแล้วสิมาเก็บมาเฮ็ดมาหั้นมานี่แบบนี้ เจ้าห้ามเข้าบ้านข้อยเด้อ ไมซี่ว่า <laughs> ข้อยบ่เปิดรับ <laughs> ตั้งแต่นั้นลาวก็บ่เข้ามาจักเทื่อพี่น้อง จะเข้าเป็นบางเวลาเนาะจ้ะเนาะ แล้วเวลาไมซี่บ่อยู่บ้านจั่งซี้ ลาวก็สิแอบเข้ามาแบบแอบเก็บเสื้อเก็บผ้าโน่นนี่นั่นให้อีก คือกับแบบเวลาไมซี่ไปเที่ยวหรือว่าไอ้แฟนอิหยังไมซี่จั่งซี้ พากันไปเที่ยวกับครอบครัวเนาะ แล้วก็สิเข้ามาเบิ่งว่าอิหยังแหน่ แล้วก็สิมาเก็บให้คือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้ย จั่งแม่นเนาะ <laughs> สั่งห้ามแม่ย่าเข้าบ้าน <laughs> โอเค เดี๋ยวมื้อหน้า บ่แล้วเทื่อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเว้าให้ฟังใหม่เนาะ พ่อปู่กับแม่ย่าว่าเป็นจั่งใด พ่อปู่ห่วงลูกสะใภ้ <laughs> พ่อปู่ห่วงลูกสะใภ้แทนลูกชายพี่น้อง คือการที่เราทำงานด้วยกัน ทำแบบการที่ไมซี่เฮ็ดงานช่วยทุกอย่าง ทำดีทุกอย่าง คือมันก็เป็นผลอีกอย่างหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ ถามว่าเพิ่นฮักไมซี่บ่ เพิ่นก็ฮักพี่น้อง แต่ตั้งแต่ตอนเริ่มๆ คือเพิ่นบ่เข้าใจไงว่าอะไรยังไง โอเค มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าไมซี่สิมาเว้าพื้นพ่อปู่กับแม่ย่าให้ฟังใหม่ <laughs> โอเค จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้กำลังใจไมซี่แหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อม ติ๊งติ๊งติ๊ง ไปแล้ว สวัสดีค่ะ